สวัสดีค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าเนี่ยวันวันหนึ่งพี่เนี่ย ต้องนั่งเก็บ สิ่งเนี้ย อยู่บ่อยๆค่ะ
นี่ใหม่
ห้องรกแล้วรกอีกอ่ะเราเก็บอยู่แล้วเก็บแล้วเก็บอีกอ่ะ เราก็เลยมานั่งนึกถึงตอนที่แม่เลี้ยงเราค่ะเพื่อนๆว่าแม่ ต้องทำกับข้าวให้เรากินกี่ครั้งเช้าเย็น เราต้องมานั่งเก็บของเล่นลูกเนี้ยกี่รอบ มันก็เลยทำให้เราอ่ะเคยคิดนะคิดลบว่าเราไม่อยากมีลูกเราไม่อยากมีครอบครัวแล้ว เราเหนื่อย เราท้อตั้งแต่ปัญหาเราสุขภาพมาเราเคยคิดลบมาก่อนเพื่อนๆเราก็เลยอยากบอก คนที่เป็นพ่อเป็นแม่คน หรือคนที่เป็นสามีหรือแม้กระทั่ง ใครก็แล้วแต่ที่เห็นคลิปนี้ ว่าคนที่ขายของออนไลน์สบาย เขาไม่ได้สบายหรอก งานบ้านก็ต้องทำคลิปคอนเทนต์ก็ต้องทำความตั้งใจก็ต้องตั้งใจทำเพราะเพียงว่า วันหนึ่ง ความฝันของเราจะเป็นจริง เราจะหาเงินได้จากการขายของออนไลน์ ถ้าวันนี้เพื่อนๆไม่เคยเลี้ยงลูกเอง เพื่อนๆอย่าไปบอกคนอย่าไปตัดสินคนอื่นว่าเขาสบายค่ะ มีอะไรที่ฉันสบาย ตั้งแต่ฉันเลี้ยงลูกมาจนได้ลูกจนโตค่ะ ไม่มีคำว่าสบายหรอกค่ะเพื่อนๆมันดีได้เดินได้นอนตื่นสาย
H I J K L
แต่การนอนตื่นสายก็นอนดึกตลอดค่ะ
S
เลยทำให้เรารู้ว่าแม่ เหนื่อยแค่ไหนที่เลี้ยงเรามากว่าจะโต แต่เราจะทำยังไงให้เราสอนลูกของเราอ่ะ ให้เขาอ่ะเป็นคนดี รู้จักช่วยพ่อช่วยแม่ แต่ลูกเราก็ไม่ได้เคยช่วยอะไรเราเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็พยายามค่ะ ที่อยากจะสอนเขาอ่ะให้รู้จักความ
T H I J
เนี่ยเปิดเพลงให้ฟัง
K L
มันไม่อยู่เฉยๆ
Q R S
อันนี้ก็เท
W X
ถ้าหากว่าวันนี้เราไม่รักตัวเอง ไม่รักลูกก็ไม่ได้ไม่รักพ่อแม่ก็ไม่ได้ ไม่ทำก็ไม่ได้ มัวแต่เกี่ยง มัวแต่ผัดวันประกันพรุ่ง แล้วเมื่อไหร่อ่ะจะทำให้เราขายของดีขายของได้ว่าจริงไหม พี่นิดจะบ่นค่ะ พูดกับแฟนเสมอว่า อะไรที่มันเป็นสิ่งของอ่ะ ซื้อมาทำไมเยอะแยะ ผลสุดท้ายคนที่เก็บคือพี่นิด และตัวเขาเองนั่นแหละ เขาก็บ่นเราก็บ่น พี่นิดเลยอยากบอกแม่ๆหลายครอบครัวว่า เวลาเรามีของเล่นเราไปทำ ถ้าเราไม่ เรามีแล้วอยากไปเอาไปขายก็ได้ตังค์ แต่ต้องขอบคุณบอกรักเขาก่อนไม่บ่นเขาค่ะ ขอบคุณน่ารักนะ แม่จะเอาไปขายนะ ให้แม่มีรายได้มานะ ตั้งแต่พันหนึ่งขึ้นไปนะ แล้วแต่ของมากของน้อย เพื่อนๆก็เอาไปขาย เพื่อนๆก็ได้ตังค์ละ แต่บอก บอกเลยว่าของเล่นน่ะ มันไม่ได้สำคัญเท่ากับสุขภาพของเราเลยค่ะ เพื่อนๆ กับสุขภาพของคนในครอบครัว วันนี้มีเงินซื้อของเล่นให้ลูกภูมิใจ แต่ชีวิตการเงินของครอบครัวตัวเองยังไม่รอดเลยอ่ะ อาจจะพูดแรงนะเพื่อนๆ เราก็ควรจะคิดอ่ะ ว่าเฮ้ยเงินที่หามาได้เนี่ย เก็บเอาไว้ดูแลสุขภาพตัวเอง ดูแลสุขภาพลูกดีไหม อะไรประมาณนี้ คนเล่นก็คือลูก คนเก็บก็คือเรา แล้วก็เคยมีนะพาเขาเก็บ เพชรมาเก็บให้ลูกแล้ว ในความเป็นจริงอ่ะที่โรงเรียนหรือครูบาอาจารย์เนี่ย ท่านจะสอนให้เด็กเนี่ยรู้จักเก็บของเล่น ให้เราขอบคุณค่ะทุกคน ถ้ามันอารมณ์เสียก็ขอบคุณนะรักนะ แม่จะเอาหนูไปขาย ขอให้แม่ขายดีขายปังขายได้ แล้วบอกตัวเองเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าวันนี้ไม่ต้องซื้ออ่ะ ขอร้อง ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องหวังดีอะไรอยากให้อะไรลูกได้อะไร นอกจากเก็บเงินไว้ให้เขาเรียนหนังสือกินข้าวไปโรงเรียน ซื้อมา มาเล่นแป๊บเดียวมันก็เบื่อ เสียดายเงินมากๆเลยเพื่อนๆ กับของเล่นเนี่ย ตั้งแต่พี่เห็นมีของเล่นในบ้านเนี่ยเล่นแป๊บเดียว แล้วก็เบื่อ แล้วก็ไม่เล่น เล่นแล้วไม่เคยเก็บ มีแต่แม่ที่เก็บ อย่างนี้แค่น้อยไปนะเพื่อนๆอยู่ระเบียงอีกตั้งเยอะ เงินไปกับของเล่นเนี่ยโคตรเยอะเลยวางก่อน มีมีใครไหมคะที่เคยพูดแบบนี้ค่ะว่าไม่อยากรวยหรอก ไม่อยากมีเงินเยอะหรอก แต่วันนี้ถ้าหากว่าเรายังไปพึ่งพาคนอื่นอยู่อ่ะ เพื่อนๆอ่ะต้องเปลี่ยนความคิดตัวเองว่า นี่แหละเราต้องรวยเราต้องหาเงินให้ได้เยอะๆถ้าวันนี้เรายังไปพึ่งพาคนอื่นอยู่อ่ะ เราต้องเปลี่ยนความคิด เราต้องลงมือทำเราต้องหาเงินเก็บเงิน แล้วก็ทำเพื่อครอบครัวให้ได้ ถ้าวันนี้เรายังพูดว่าไม่อยากรวยหรอกไม่ได้อยากมีเงินเยอะๆหรอกแต่วันนี้เรายังติดติดหนี้เขาอยู่ เรายังไปพึ่งพาพ่อแม่อยู่หรือใครที่โสดอยู่ ถ้าเราโสดอยู่เราอยากมีมีลูกนะมีครอบครัวนะ คุณดูไว้เลยนะว่าวันข้างหน้าถ้าคุณมีลูกอ่ะมันไม่ได้สบายหรอกนะ คุณต้องรับผิดชอบลูกคุณอีกเยอะ ต้องหาเงินอีกเยอะ เช่นวันนี้เราเอาเงินไปโอนให้ใครก็ไม่รู้แปลกหน้าในโลกออนไลน์ผู้ชายผู้หญิงก็แล้วแต่ที่บอกให้เราโอนอู้หล่ออย่างงู้นหล่องี้ สู้เราเอาเงินโอนนั้นอะมาซื้อสบู่ล้างหน้าใช้ดีกว่า หรือไปหาเงินมาลงทุนขายสบู่ล้างหน้าให้รวยดีกว่า เราบอกให้ลูกเราเก็บเงิน ฝึกให้เขารู้จักการเก็บเงินตั้งแต่เด็กๆอ่ะ แต่เรื่องนี้เราไม่ขอพูดเราก็ยังทำไม่ได้แค่เราเอาตัวเองก่อน เราเก็บให้ลูก นี่แหละเรามีอะไรที่ต้องแก้ไข เราเอาเวลาไปนินทาเราเอาเวลานั้นมานินแก้ไข ชีวิตเราดีกว่า ในวันที่เราอ่ะยังทำไม่ได้เพื่อน แต่ในวันที่เราโดนปฏิเสธในการที่ลูกค้าจะซื้อของ เราก็เคยโดนมาก่อนนะไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ซื้อของของเรานะคะเพื่อนๆบางคนอ่ะ แต่เชื่อไหมบางคนก็สิ้นเดือนถามก่อนสิ้นเดือนก็มาซื้อบางคนเขายังไม่มีตังค์อ่ะแต่เขาอยากซื้ออยู่นะก็ต้องให้เวลาลูกค้าด้วยนะในเรื่องนี้ค่ะเราเลยเป็นคนหนึ่งที่แบบใจเย็นกับการขายของออนไลน์มากเวลาลูกค้าทักมาถามอ่ะ แล้วลูกค้าไม่ซื้ออ่ะแล้วเราก็ขยันขายต่อไปอ่ะผลสุดท้ายอ่ะลูกค้าที่เคยทักมาสิ้นเดือนมาซื้อทุกคนเลยประมาณนี้เลยค่ะ นะนี่แหละ สำหรับใครที่เข้ามาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์อ่ะนะ ใจเย็นๆ ตั้งใจทำ แล้ววันหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นวันของเราแน่นอนค่ะ มันไม่เสียเปล่าแน่นอนกับการที่เราออกมาแบ่งปันอ่ะ แล้วก็มาทำอ่ะ มาขายอ่ะ ยังไงมันก็ได้ขายตัวเองอยู่แล้วอ่ะ นั่งนานแล้ว ขอนอนอัดคลิปบ้าง <laughs> เคยนอนโพสต์ขายของก็ยังมีเลยนะ นับภาษาอะไรนอนอัดคลิป ทำไมจะทำไม่ได้ <laughs> เออ มันสิทธิ์ของเราอ่ะ เออ เราจะนอนก็ได้อ่ะ